คลิปที่ 3 นะคะ เริ่มที่ชิ้นแรกค่ะ เป็นเซตDVD นะคะ ในเซตเนี่ยก็จะประกอบด้วยกล่องนะคะ นี่กล่อง ใบปิดของเขาค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ใบปิดด้านหน้า สมุดภาพค่ะ ดูด้านในนะคะ ภาพสามมิตินะคะ แล้วก็ DVD 2 กล่องค่ะ เรามาดูกล่องที่ 1 ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แกะไม่ออก ไม่แกะดีกว่า มีสมุดภาพด้วย กล่องที่ 2 นะคะ นี่ค่ะ มาดูสมุดภาพของเขากันค่ะ โชบิดโปสการ์ดนะคะ นี่ค่ะ มีมา 6 แผ่นนะคะ แผ่นพลาสติกแข็งค่ะ อันนี้เป็นผ้าไม่รู้ว่าเป็นผ้าของใครนะคะ ก็เต็มผืนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใหม่นะคะ แฟ้มนะคะ แฟ้มชิ้นเล็กมี 5 ชิ้นค่ะ ต่อไปสุดท้ายนะคะ เป็นกระดาษค่ะ กระดาษจริงๆนะคะ เป็นประเภทแบบ เป็นโบรชัวร์อะไรพวกเนี้ย ชิ้นแรกนี้นะคะ ชิ้นที่ 2 ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ มี 4 ชิ้นนะคะ กระดาษสำหรับคลิปนี้ หลังเป็นลายนี้ ชิ้นสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ กระดาษอาจจะ 15 บาท 20 บาท แต่ค่าส่ง 50 ประมาณนี้ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปที่ 3 ค่ะ